ป้าเพนหญิงชราแม่เลี้ยงเดี่ยว ที่หาเงินจากการถัก knitting ขายออนไลน์ เลี้ยงลูกสาวตั้งแต่เล็กจนโต เมื่อฟ้าตั้งครรภ์ในวัยเรียน ป้าเพนก็เป็นคนที่เลี้ยงแฟรงค์ตั้งแต่เกิด เกมขึ้นมาเตือนว่า ป้าเพนกำลังจะสิ้นอายุขัย เราก็ให้ฟ้าและแฟรงค์พาป้าเพนไปเที่ยว ทั้งเมืองหิมะและชายทะเล แล้วแวะมาทานข้าวที่ร้านอาหารก่อนกลับบ้าน แต่ยังไม่ทันที่อาหารจะมาเสิร์ฟ ป้าเพนก็สิ้นใจไปซะก่อน ก็เหมือนในชีวิตจริงคนเราแหละค่ะ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา ไม่จากเป็นก็จากตาย แต่คนที่ยังอยู่ก็ต้องใช้ชีวิตกันต่อไปนะคะ งั้นก็ไปเล่นเกมกันต่อเลย
PARICAST สู้ๆนะคะ
โหยสงสารเจ้าหนูแฟรงค์อ่ะ พอเอาหลุมศพมาวาง ก็เดินมาร้องไห้ที่หลุมศพยายเลย น่าจะเศร้าไปอีกสักพักนะคะเนี่ย เดี๋ยวให้น้องไปทำการบ้านดีกว่าจะได้ผ่านช่วงเวลาที่เศร้าๆไปไวๆเนาะ อ่างน้ำพัง ปกติป้าเพนจะเป็นคนซ่อมนะคะ แต่ตอนนี้ต้องให้ฟ้ามาซ่อมแทนแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ The show must go on เดี๋ยวก็ดีขึ้นนะฟ้า ฮึบ ฮึบ ผมกำลังต่อสู้กับความโศกเศร้าภายในใจของผมอยู่ฮะ ฮึบ ฮึบ เพลงก็สนุกซะด้วยสิ ฮึบ ให้ฟ้ามาช่วยหนูแฟรงค์ทำโครงงานของโรงเรียนนะคะ อ่ะ เรียบร้อย ต่อไปฟ้าต้องให้เวลากับลูกมากขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าไม่มียายคอยดูแลแล้ว ให้เจ้าหนูแฟรงค์มาปลูกดอกกุหลาบรอบๆหลุมศพคุณยายนะคะ วิญญาณของคุณยายจะได้สงบสุข เราใส่จินตนาการเข้าไปนิดนึงค่ะ
ฮัลโหล มาบ้านฉันสิ มาบ้านฉันสิ
อ่ะ น่าจะถึงเวลาที่ต้องบอกเลิกป่าเฮกแล้วนะคะ จะได้มีเวลาโฟกัสที่ลูกมากขึ้น แล้วก็สานสัมพันธ์กับพ่อของลูกด้วย ป่าคะ นี่คงจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ฟ้าจะมา ถ้ามันจะใช่ มันก็คงใช่ไปนานแล้วนะคะ เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันดีกว่าค่ะป๋า ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ อ้าว อย่าไปเศร้านานค่ะ move on ภายใน 2 นาที สวัสดีมากค่ะ พ่อหนุ่มกล้ามแน่นปากชื่อฟ้านะคะ โสดสวยไม่รวยเท่าไหร่ แถมเป็นนักศึกษาที่ซิ่วมาหลายปีด้วย แลก IG กันหน่อยไหมคะ ตัดสินใจแล้วค่ะ จะบอกเลิกแฟนของฟ้าที่เหลือทุกคน เพื่อที่จะให้ฟ้าไปจริงจังกับโนเอลคนเดียวนะคะ เจ้าหนูแฟรงค์ที่เสียคุณยายที่สนิทมาตั้งแต่เกิดไปเนี่ย อย่างน้อยๆก็จะได้อยู่กับพ่อและแม่ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นจะดีกว่านะคะคุณจะโทษฟ้าฝ่ายเดียวไม่ได้นะคะ ก็คุณใจง่ายเอง ทิ้งภรรยาของคุณมาหาฟ้าเองนี่คะ ลาก่อนค่ะ บาย วันนี้พาเจ้าหนูแฟรงค์มางานวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กนะคะ มาถ่ายรูปกับพี่มาสคอตหน่อย สนุกใหญ่เลย มาทำกำไลข้อมือ friendship แลกกันแม่ลูกดีกว่า
ฮัลโหล มาบ้านฉันสิ มาบ้านฉันสิ
What หลอนแล้วนะคะเนี่ยบล็อกเบอร์ได้ปะ อะทำไกลำกำไลเสร็จพอดีเลยค่ะ น่ารักเนาะ ฮะ ป่าโทรมาอีกแล้ว
ฟ้า ฉันคิดว่านีน่าคาเลียนเทน่ารักมากเลย ฉันควรชวนเขาไปเที่ยวดีไหม
Yes, romance is in the air รีบไปเลยค่ะป๋า บาย พอกลับถึงบ้าน โนเอลก็มาหาลูกชายเลย เขารักแฟรงค์มากๆนะคะ แต่กับฟ้านี่ไม่แน่ใจว่ายังไง เพราะเขาไม่เคยติดต่อมาหาเลย แต่เราจะให้ฟ้าลองดูเพื่อลูกนะคะ คืนนี้ชวนโนเอลมานอนค้างที่บ้าน เป็นภาพที่อบอุ่นนุ่มนิ่มหัวใจมากเลยอะพ่อแม่ลูก พอเช้าแล้วโนเอลรีบกลับทันทีเลยอะแปลกๆนะ มีเรื่องเศร้าที่อยากจะสารภาพนะคะ คือเล่นไปแล้วว่าลืมกดอัดอยากจะร้องไห้ เป็นฉากสำคัญด้วยนะเนี่ย อ่ะ สรุปย่อๆนะคะ ก่อนหน้านี้โนเอลได้โทรมาชวนแฟรงค์ไปเที่ยวที่บ้าน แล้วเราอ่ะก็เลยให้ฟ้าไปด้วย แล้วก็ได้สานสัมพันธ์กับโนเอลนะคะ จนแถบ romance เต็มเลย เราก็เลยให้ฟ้าลอง talk about marriage ดูนะคะ แต่โนเอลอ่ะเขาติดลบค่ะ ไม่อยากแต่งงาน เราก็เลยให้ฟ้าบอกเลิกไปเลย เพราะว่าตลอดเกมนี่โนเอลเขาก็ไม่ได้สนใจฟ้าเท่าไหร่หรอกนะคะ และบังเอิญว่าวันนี้พี่เซเลบชวนออกมาเที่ยวพอดีจัดไปค่ะ ตอนนี้ฟ้าออกไปทำงานแล้วค่ะ เจ้าหนูแฟรงค์อยู่บ้านคนเดียว นั่งทำการบ้านอยู่ ตอนนี้เป็นเด็กนักเรียนเกรด B แล้ว แต่น่าจะได้เกรด A เร็วๆนี้นะคะอ่ะคุณพ่อน้องโทรมาชวนไปหาที่บ้านพอดีเลย ดีเหมือนกันค่ะน้องจะได้ไม่เหงา โนเอลนี่ชัดเจนมากว่าเขาอะรักลูกนะคะ แต่ตอนนี้ aspiration ของแฟรงก์อะคืออยากให้ผู้ใหญ่อ่านหนังสือให้ฟัง 2 ชั่วโมง งั้นพาคุณพ่อไปห้องสมุดกันดีกว่าค่ะ มาถึงแล้วแต่ว่าไม่มีให้กดช่วยอ่านเลยนะคะ จบกัน คุณพ่อก็ดูง่วงแล้วด้วย งั้นเรากลับละกันค่ะ วิญญาณคุณยายออกมานะคะ นึกว่าคิดถึงหลานที่ไหนได้ยายมาป่วนทำซิงก์กับอ่างน้ำรั่วหมดเลย อ่ะเช็ดให้ด้วย ไม่ไหวค่ะ ถ้าเป็นงี้เงินยิ่งน้อยๆอยู่เนี่ย คงจะต้องบอกลาป้าเพนอย่างถาวรละค่ะ ขอให้ไปสู่สุคตินะคะ คุณแม่ โอ้ช่างซ่อมเป็นแฟนเก่าที่จบกันไม่สวยซะด้วยเนี่ย เอ้ยเดี๋ยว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 ซ่อมต่อสิคุณ อะไรคือการออกมายืนนิ่งอะคะเนี่ย แก้แค้นหรอ อ่ะกลับมาซ่อมให้ละใครยังชั่ว เจ้าลูกชายนี่ก็กลัวปีศาจใต้เตียงจนไม่ยอมนอนเลยนะคะ แต่ฟ้าก็ง่วงสุดๆสลบไปแล้วอะคงช่วยอะไรไม่ได้ เดี๋ยวลองให้น้องอะคุยกับปีศาจดูว่าจะช่วยได้ไหม โอเค เป็นเพื่อนกันแล้ว แต่ก็ยังนอนไม่ได้เพราะว่าตื่นเต้นเกิน โอเค งั้นก็ไปหาอะไรกินหน่อยนะกำลังหิวเลย กว่าจะได้นอนก็6 โมงเช้าพอดี โอ้ตื่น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  11 โมงแล้ว ยังไม่ไปโรงเรียนอีก เดี๋ยวก็สอบตกแบบแม่ฟ้าหรอก ฟ้าตื่นมาพร้อมความเกรี้ยวกราดเหมือนเดิมค่ะ เพราะนางไม่ได้ทำตาม aspiration อารมณ์ก็จะแปรปรวน เดี๋ยวโกรธเดี๋ยวเศร้าสลับกัน บางทีคุยกับลูกอยู่ดีๆ ก็โมโหชี้หน้าเงี้ย ต้องยอมรับนะคะว่า trait อุปนิสัยของนางไม่เหมาะจะเป็นแม่คน นี่แหละค่ะ ทุกคนสามารถมีลูกได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่สามารถจะเป็นพ่อแม่ได้นะคะ เกมสะท้อนสังคมปะคะเนี่ยโอ้เจ้าหนูแฟรงค์ได้เกรด A อย่างใจหวังเลย เก่งมากลูก
เออ ฉันเจอแหวนในกระเป๋าของใครบางคน ฉันคิดว่าเขากำลังจะขอฉันแต่งงาน ฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี ฉันควรจะพูดว่าไงดีล่ะ ตกลงหรือว่าไม่ตกลงดี
ตกลงไปเลยฮะพ่อ ยังไงพ่อก็ไม่รักแม่อยู่แล้วนี่นา พอโนเอลโทรมาหาลูกเสร็จก็มาหาที่บ้านเลยนะคะ คุยอะไรกันก็ไม่รู้ แต่เจ้าลูกชายอ่ะก็ติดลบหนีไปนอนเลย เหมือนจะงอนคุณพ่อเลยนะคะ ที่จะแต่งงานกับคนอื่นเนี่ย โอ้ซันตาคลอสมา แฟรงค์ตื่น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 มาขอของขวัญเร็ว ลุงซานต้าฮะ ผมขอของขวัญกล่องโตๆเลยได้ไหมฮะ
Ho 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 Santa Claus is coming to town เอาไปเลยเจ้าเด็กน้อย
ฟ้ามาดูแลลูกหน่อยเร็ว เจรจากับปีศาจใต้เตียงไม่สำเร็จ ให้แม่มาพ่นยาใส่ซะเลยนะคะ แล้วส่งลูกเข้านอนไม่งั้นไม่ได้นอนสักทีค่ะ ตอนนี้ฟ้ายังไม่สามารถลงทะเบียนเรียนได้เลยนะคะ ต้องรออีก 3 วัน แล้วก็ต้องดูแลลูกกับทำงาน2จ็อบวนไป แล้วยังไม่ได้ทำ aspiration ต่อเลยค่ะ ยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อนะคะเนี่ย เลิกงานกลับมาฝึก charisma กันต่อค่ะ ป่าเฮก again จะมาที่บ้าน พอฟ้าไม่ไปหาก็เลยจะมาหาเองเลย มาค่ะมาค่ะ เราปล่อยป่าเฮกแกทำอะไรของแกไปนะคะ ส่วนแฟรงก์กับฟ้าก็ทำหน้าที่ของตัวเองต่อ เช้าวันนี้ฝุ่นเต็มบ้านเลย ไม่มีใครว่างดูแลบ้านเลยนะคะเนี่ย อีกคนก็ต้องไปเรียน อีกคนก็ต้องไปทำงาน2จ็อบป่าเฮกจะเลิกเหงากี่โมงคะ ทำไมเกมไม่มีระบบบล็อกเบอร์นะเนี่ยตัดสินใจได้ละค่ะ คือถ้าฟ้าจะกลับไปเรียนให้จบได้เนี่ย จะต้องลาออกจากงาน แล้วมาเรียนอย่างเดียวค่ะ แต่ปัญหาก็คือเงินจะไม่พอใช้ไง งั้นเราจำเป็นจะต้องให้ฟ้าแต่งงานกับคนรวยนะคะ และคนรวยคนเดียวที่เรานึกถึงในตอนนี้ก็คือป่าซานตาเนี่ยแหละค่ะ โทรเรียกให้แกมาที่บ้านเราเลยค่ะ เริ่มปฏิบัติการ
Sufia Mu.
Oh, <laughs> Skloom.
เรียบร้อย แต่เจ้าลูกชายไม่พอใจนะคะ จริงๆก็ไม่ควรทำชั่วต่อหน้าลูกปะแล้วใดๆคือฟ้าป่วยตัวลายเลยอะตอนนี้แต่ว่าเพื่อเงินนะคะอดทนไว้ก่อน คิดไปคิดมาไม่เป็นการดีแน่ๆเลยค่ะ ถ้าจะต้องเลี้ยงเด็กไปด้วยทำชั่วไปด้วย เพราะว่าหลังจากนี้เราจะให้ฟ้ากลับไปเรียนใช่ไหมคะแล้วใช้เงินของซานต้า เพราะว่ายังไงก็ต้องลาออกจากงานเนาะแล้วทีนี้ก็น่าจะสามารถที่จะมีเวลาทำ aspiration ได้แล้วเราก็เลยควรที่จะให้ฟ้ายกลูกให้กับโนเอลไปเลี้ยงนะคะเพราะยังไงโนเอลก็สนิทกับลูกมากอยู่แล้วก็น่าจะเป็นผลดีกับแฟรงค์มากกว่าบ๊ายบายนะลูกแม่มันคนชั่วไม่เหมาะที่จะเป็นแม่ของหนูหรอกแล้ววันหนึ่งที่หนูโตขึ้นหนูก็อยากเป็นเหมือนแม่นะลาก่อนเจ้าลูกชาย มาค่ะทำ aspiration กันต่อเลยเริ่มที่พี่เซเลบก่อนเลยเผื่อไปไปมามาอาจจะได้แต่งงานกับคนนี้แทนชวนเล่นเกมให้ตายใจก่อนค่ะอย่าเพิ่งทำให้ไก่ตื่นนะอ่ะป่าซานต้าชวนไปเที่ยวเสียใจค่ะระหว่างเซเลบกับซานต้าต้องเลือกเซเลบสิคะ ตอนนี้ฟ้าสามารถลงทะเบียนเรียนต่อได้แล้วนะคะแต่เราว่าจัดการไปทีละเรื่องดีกว่าเพราะว่ายังไงก็ยังไม่ว่างพอที่จะไปเรียนอยู่ดีอะค่ะแล้วก็ต้องรอแต่งงานก่อนด้วยถึงจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนเรื่องเงินอีกนะคะ มาลาออกจากงานไปก่อนหนึ่งงานนะคะจะได้มีเวลาชั่วให้เต็มที่ไปเลย เย้จีบพี่เซเลบได้สำเร็จแล้วเฮ้ยเฮ้ยทุกอย่าง flow มากเวอร์เป็นแฟนแล้วงี้ค่อยคุ้มที่ลาออกจากงานหน่อยพี่ขาพี่เลิกกับเขาได้ไหมคะหนูรักพี่จริงๆนะ อ่ะสำเร็จเหลืออีก7คู่เดี๋ยวไปกันต่อเลยค่ะตอนนี้ค่อนข้างมั่นใจว่าจะง่ายขึ้นนะเพราะว่า charisma ของฟ้าเกือบจะเต็มละอ่ะคุณโดมินิกนี่เป้าหมายอีกคนที่เรายังทำไม่สำเร็จนะคะหายไปตั้งนานโทรมาเหมือนรู้จังหวะเลยค่ะไปดี go go แล้วก็ตามสูตรเลยค่ะชวนเล่นเกมให้เพลินๆก่อนอย่าให้ไก่ตื่นถึงแม้ว่าเราจะอยู่ใน moodlet very flirty แต่ก็ต้องรอให้อีกฝ่ายเกิด moodlet นี้เช่นกันนะคะแล้วถึงจะค่อยจีบไม่งั้นน่ะจะหน้าหงายอีกเอาวะสอบตกแต่ต้องไม่นกดีฟ้า สรุปคุณโดมินิกหนีไปละความสัมพันธ์ยังไม่คืบหน้าเลยแต่ยังดีที่เจอหนุ่มๆเพียบนะคะเนี่ย คุณบ๊อบแพนเค้กจากประวัติแล้วคุณไม่โสดนี่คะแหมบังเอิญดีจังอ่ะฟ้าลุยเลย
Nuh-uh.
ขอโทษทีนะ ไม่ได้ผิดที่ฟ้าหรอกค่ะ ผิดที่คนเล่นนี่แหละ ใจร้อนเกิน เอาใหม่เอาใหม่นะ เอ้ย ลูกชายมาหา โตเป็นหนุ่มแล้ว เดี๋ยวนะ ทำไมผมหนูเป็นงั้นล่ะลูก แล้วตัวเนี่ยกลมปุกลุกมาเลยอะ่ะ คุณพ่อเลี้ยงดีมากหรือเปล่าคะเนี่ย มาขอปรับลุคให้หนูแฟรงค์หน่อยนะคะ พ่อก็หล่อแม่ก็สวย ลูกจะมาเป็นแบบนี้บ่ได้ เรียบร้อย อ่ะ ลูกชาย aspiration ตามหารักแท้หรอกเหรอเนี่ย ดีแล้วดีแล้ว ไม่มีนิสัยแย่ๆของแม่ฟ้าเลย เยี่ยม ใช้เวลากับลูกชายหน่อยค่ะ มาเซลฟี่แม่ลูก ลูกชายกลับไปแล้ว อย่าให้เสียเวลาค่ะ เรียกบ๊อบแพนเค้กมาจัดการหน่อย อ่ะ เขาจีบฟ้าก่อนเลย เยี่ยม เอ้า พอจีบกลับก็ไม่ยอมอีก เอ้า ฟ้าอีหยังวะคู่นี้ ลืมจ่ายบิลค่ะ โดนยึดของในบ้าน แถมเกมยังส่งแฟนเก่าที่ฟ้าเคยหักอกอะมาเป็นคนยึดด้วยนะ อ่ะ ปล่อยยึดไปค่ะ เอาใจพี่บ๊อบกันดีกว่า ชวนเล่นเกมเพลินๆไปก่อน อย่าเพิ่งไปสนใจคนอื่นค่ะ เฮ้อ นี่มหาลัยก็ต้องจ่าย สอบก็ยังไม่ผ่าน1 วันพันเหตุการณ์ เอาแล้วคุณพ่อมาทำไมคะเนี่ย มาเล่นคอมฟรีงี้หรอ กลับไปก่อนกลับไปก่อน ไว้ค่อยคุยกันเรื่องลูกนะ บาย โทรหาพี่โดมินิกต่อเลยละกัน มาแล้ว เริ่มต้นด้วยการทำให้เหยื่ออิ่มก่อนเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราอ่ะก็จะชวนเขามาเล่นเกม โต๊ะเกมนี่ซื้อมาเพื่อล่อเหยื่อให้ตายใจโดยเฉพาะเลย คุ้มมากๆอ่ะ เอ้ย พี่บ๊อบโทรมา ไปดี go go โอ้มาถึงปุ๊บภรรยาพี่แกก็ออกมาคุมเลยค่ะ งี้น่าจะยากแล้วนะเนี่ย อ่ะมันต้องมีจังหวะสินะ ทักทายคุณอไลซ่าหน่อย ฟ้าก็ดูคุยกันถูกคอกับอไลซ่านะคะ งั้นลองเปลี่ยนเป้าหมายหน่อยค่ะ เฮ้ย ง่ายกว่าบ๊อบเยอะเลย ได้ first kiss อย่างง่ายดาย เอ้า อยู่ๆนางไปจุ๊บแก้มสามีตัวเองเฉย ฉันไม่ยอมให้พวกคุณรักกันง่ายๆหรอกค่ะ มาต่อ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  ได้เป็นแฟนเฉย อไลซ่า เธอไม่ใช่คนดีค่ะ เธอควรปล่อยบ๊อบให้เขาไปเจอคนที่ดีกว่า โอเคไหมเรียบร้อย อ่ะ เราก็บอกเลิกละ
ฉันคิดเรื่องนี้มาสักพักแล้ว และอยากจะถามว่าเธออยากจะอยู่ด้วยกันไหม
No ฉันไม่อยากอยู่กับหล่อนหรอกค่ะ เพราะเธอเป็นคนไม่ดี ฉันก็เป็นคนไม่ดีเหมือนกัน แต่ไม่ค่ะ เราเลิกกันเถอะ กลับมาถึงบ้านแล้วเพิ่ง 4 ทุ่มครึ่ง รีบโทรหาพี่โดก่อน จะได้ปฏิบัติภารกิจต่อเลย ไม่เสียเวลา มาชวนเล่นนั่นเล่นนี่ให้เหยื่อตายใจก่อนค่ะ ตีหมอนเล่นกันมุ้งมิ้ง นั่นไง ได้ first kiss อย่างง่ายดายขอเป็นแฟ นคำโน้มน้าวให้เลิกกับคู่ยังไม่ขึ้นนะคะ ชวนไปวูฮูเลยจะได้ไวขึ้น อ่ะขึ้นละ ไปเลิกกับเขาแล้วเราค่อยมารักกันนะคะพี่เรียบร้อย ที่พูดเมื่อกี้ล้อเล่นค่ะ bye อ่ะมานอนอะไรคะ ตื่นค่ะตื่นกลับบ้านเลยค่ะคุณพี่ เราไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วนะคะ หลังจากนี้เราจะบุกบ้านซิมแล้วนะคะ เพื่อจะลุยให้ aspiration สำเร็จสักทีอ่ะคุณคนนี้มีสามีแล้ว งั้นเราไปบุกบ้านเขากันค่ะ มาถึงแล้ว ขอเผือกจดหมายเขาหน่อยค่ะ เผื่อได้เงินติดมือกลับบ้าน เจอแล้วสามีของคุณคนนั้น เราขอเรียกเขาว่าคุณเหลียนละกันนะคะ ชื่อเวียดนามมั้งอ่ะยอมง่ายๆเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ first kiss ง่ายมาก ขอเป็นแฟนเรียบร้อย แล้วก็จีบวนไปค่ะ Convince to leave spouse ขึ้นแล้ว จะได้ไหมจะได้ไหม เย่เรียบร้อยคนที่ 6 หาเหยื่อรายต่อไปกันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอเข้าไปสร้างความร้าวฉานหน่อยได้ไหมคะ ไหนดูซิมีใครอยู่บ้างฮันแน่ นอนมอบตัวอยู่นี่เอง คุณเกษมจีบติดอย่างไว ค่อยคุ้มกับที่ฝึกมาอย่างหนักหน่อย แต่ถ้าเอาความพยายามนี้ไปใช้กับการเรียนนะ ป่านนี้ฟ้าเรียนจบไปตั้งนานแล้วอ่ะคุณเกษมใจง่ายมากเวอร์ ง่ายสุดในเกมเลยปะคะเนี่ยปะค่ะ วูฮูเลย จะได้เพิ่มความสัมพันธ์ไวๆ แล้วขอเป็นแฟนตาม step Oh my god ป๋าซานต้ามาไงวะนั่น ด้วยความซานต้าเนาะ เห็นเต็มตาเลย Oops อยู่ๆก็โผล่บ้านนั้นบ้านนี้ จบกัน คนจ่ายค่าเทอม ไม่เป็นไรค่ะ ไว้ก่อน เป้าหมายสำคัญกว่า เรียบร้อย รายที่ 7 กว่าจะได้ฟ้าก็ตัวเน่าหมดละค่ะ แล้วก็บอกเลิกเลยนะ อ้าวป่าซานต้ายังไม่ไปอีกเหรอคะเนี่ย แต่ฟ้าไม่ไหวแล้วค่ะ กลับบ้านเลยละกัน เมื่อความชั่ว level up เราก็มาเปลี่ยนลุคกันหน่อยค่ะ จะได้ดูเซ็กซี่ให้สมกับบทร้ายๆหน่อย วันนี้เราลองไปบ้านนี้กันค่ะ เป็นครอบครัวพ่อแม่ลูก2คน หมา1ตัวแมว1ตัวนะคะ อ่ะวิเวียนลิวิสตายแล้วเหรอ คนที่แฟนเก่าฟ้าเคยโทรมาขิงบ่อยๆอะค่ะ โอ้ แฟนคนแรกฟ้าก็ตายแล้ว โถไม่ได้บอกลาเลยอะอามาค่ะ อดีตก็คืออดีต เดินสู่อนาคตอันเลวร้ายกันต่อดีกว่า ใดๆก็คือ ครอบครัวนี้จีบยากมากค่ะ ทั้งสามีภรรยา ดูเข้าถึงยากกว่าที่คิดน่ะ มาชวนเล่นเกมให้ตายใจกันก่อนค่ะ ฟ้าไม่ต้องอาย เสแสร้งร่าเริงคุยกับเขาไปสิอ้าวไปซะละ เขาไม่เล่นด้วยเลยสักนิดอะค่ะ มาลองกับคุณผู้ชายกันบ้าง จะยอมไหม โอ้เขาไม่ชอบฟ้า โอเคพอค่ะ กลับบ้าน ครอบครัวนี้เขามั่นคงกันมากเลยนะคะ เราปล่อยเขาไปก่อนดีกว่าค่ะ แวมไพร์มาเคาะประตูบ้าน เอาไงดีคะ เปิดให้เข้าดีไหมอ่ะ แต่คนนี้เขาโสดไหมคะ อ๋อ เขาโสด งั้นไม่เอาละ เชิญกลับบ้านเลยค่ะ เสียเวลา เราขาดอีกแค่3คู่นะคะ เราต้องรีบแล้วค่ะ พี่เซเลบโทรมา ในเมื่อเราเสียป่าซานต้าไปแล้ว เราก็ต้องจับพี่เซเลบไว้ก่อนค่ะ ให้เป็น sugar daddy คนต่อไป จะได้มีคนส่งเรียน แต่สภาพฟ้าคือตุ๊บไปแล้ว กลับบ้านก่อนดีกว่าค่ะ สภาพฟ้าคือไม่พร้อมอย่างแรง วันนี้ต้องออกไปล่าเหยื่อต่อ ไปบ้านใครดีนะ คุณเกษมมีภรรยาใหม่ไวมาก ผ่านไปแค่2วันเอง แหม ภรรยาใหม่คุณเกษมเนี่ย น่ารักซะด้วยนะคะเนี่ย แต่ต้องขอโทษจริงๆ วันนี้ฟ้ามาเยือนอีกรอบ อ้าว จีบได้เฉย คุณเกษมชอบด้วย เธอน่ะ แต่งตัวไม่แซ่บเท่าฉันหรอก อ่ะ หยอดต่อ คุณเกษมไม่เข็ดเลยใช่ไหมคะ นี่เมียคุณนั่งอยู่ข้างๆฉันเลยนะคะเนี่ย ยังไม่เข็ดอีก ขนาดหลอดแดงติดลบเลยนะคะ เฮ้ย เขาจู่โจมฟ้าก่อนด้วยอะฟ้าฟ้าฟ้า อย่าเล่นตัวตอนนี้ไม่ใช่เวลา นั่นแหละ ต้องแบบนั้น ผู้หญิงสมัยใหม่ต้องแบกหามผู้ชายนะคะ และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่คนเจ็บไม่จำจะต้องเจ็บช้ำต่ออีกรอบ จำไว้เป็นบทเรียนนะคะคุณเกษม เรียบร้อยคู่ที่ 8 และไม่ว่าฟ้าจะเลวแค่ไหน คุณเกษมก็เลิกกับคนอื่นเพื่อฟ้าเสมอ ขอบคุณนะคะ ถึงบ้านแล้วมาต่อกันเลย คุณเอริก รูวิส เมื่อตอนไปที่บ้านเราเล่นตัวกับฟ้า มาลองโทรชวนเขามาที่บ้านกันดูค่ะ ชวนทานข้าวกันก่อนเลย ต่อด้วยเล่นเกมลูกชายมาหา เข้าบ้านมาก่อนลูก แต่แม่กำลังทำชั่วอยู่ ยังไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะ เอ้า กลับไปซะละ ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ ทำไมยากจังคนนี้ ตื่นแล้ว โทรชวนกลับมาอีกรอบค่ะ โอ้เขาจีบฟ้า มีแววละ
เธอรู้ปะว่าฉันกับซิซิเลียเขาน่ะมีเดทที่ดีมากๆเลย
โอเคจ้า เต็มที่เลยจ้า ขยันโทรมาขิงซะด้วยนะเนี่ย มาค่ะ ในเมื่อคุณเอริกมีใจแล้ว แถมยังใส่ชุดเซ็กซี่ขนาดนี้ เสื้อเอวลอยโชว์หน้าท้อง กางเกงออกกำลังกายขาสั้น รองเท้าแตะ มีหรอที่ฟ้าโจดใจไหว เพิ่มความสัมพันธ์ด้วยทางลัดซะหน่อยค่ะ ฟ้ารักบ็อกเซอร์ของคุณจริงๆนะคะ เลิกกับเขาได้ไหม เรียบร้อย คู่ที่ 9 แล้วก็บอกเลิกเลย ขอให้ลืมที่ฟ้าพูดไปเมื่อกี้ให้หมดเลยนะคะ บ๊ายบาย เช็ครายชื่อหน่อยค่ะ เอาใครต่อดี คุณเกษมยังไม่แต่งงานใหม่นะคะ แหม น่าเสียดาย อะ คุณบ๊อบแต่งงานใหม่แล้วเหรอคะเนี่ย move on ไวเหมือนกันนะอาโทรตามเหยื่อมาจัดการที่บ้านเลย มาแล้ว คุณมาค้นอะไรที่ถังขยะของฉันคะเนี่ย แล้วก็ทิ้งขยะไว้ที่พื้นเนี่ยนะ เยี่ยมเลย เดี๋ยวคุณจะโดนไม่น้อยเลยนะคะ คุณบ๊อบแพนเค้ก ฉันขอเตือน และแล้วสรุปว่าโทรเรียกเขามาแล้วฟ้าก็หลับค่ะ แล้วเขาก็กลับบ้านจบ ออกล่าเหยื่อกันต่อค่ะ ลองไปดูที่ Oasis Springs กันดีกว่า อ่ะ เอาบ้านแลนกราฟก็ได้ค่ะ มาถึงแล้วเคาะประตูกันก่อนเลย เอ้าฟ้า หมาก็ไม่เว้นหรอ ยังจะชี้นิ้วด่าเนี่ยนะ หมาคงคิดว่าคนบ้าค่ะ ปะปะปะทำภารกิจให้เสร็จสิ้นกันสักทีค่ะ เอ๊ะ คนนี้ใครคะ โจเซฟแลนกราฟวัย teen เหมือนจะเป็นผู้ชายแต่งหญิงด้วยนะคะ น่าจะเป็นลูกชายอีกคนของแนนซี่ ช่างค่ะ เรามาเริ่มที่แนนซี่น่าจะง่ายกว่านะคะ เห็นไหมคะ แถบ romance ขึ้นละ First Kiss ภายใน 3 2 1 0 เรียบร้อย แล้วก็จีบวนไปค่ะ อุ๊ปส์คุณเจฟฟี่ไม่เห็นพอดีเลย ย้ายจากข้างบนลงมาจีบข้างล่าง โป๊ะเลย เขาตีกันแล้วค่ะ แต่ฟ้าไม่เกี่ยวนะ ไหนๆก็โป๊ะแล้ว อย่ากับเขาเลยค่ะคุณแนนซี่ อย่าไปหยองค่ะ เย้ ครบแล้ว อุ๊ปส์ไปตบรอบสองด้วยเหรอเนี่ย ปล่อยเขาตีกันไปค่ะ ฟ้าขอเพ่นก่อนละกัน บาย ถึงบ้านแล้ว
ฉันมีโอกาสงามๆให้กับใครสักคนที่จะไม่ถามอะไรมากมาย ฉันวางแผนจะฟอกเงิน ก็เลยอยากให้เธอถือเงินก้อนหนึ่งไว้ จนกว่าเรื่องจะเงียบ แต่แน่นอนว่ามันผิดกฎหมายผิดศีลธรรม แต่มันจะช่วยให้เธอมีเงินในกระเป๋านะ สนไหมล่ะ
แค่900เองเหรอ เราก็นึกว่าเป็นแสนเป็นล้านเงี้ยโถ อ่ะ มาลาออกจากงานกันดีกว่าค่ะ เรียบร้อย ตอนนี้ aspiration สำเร็จหมดแล้วนะคะ ฟ้าก็ happy ตามประสาคนชั่วร้าย จาก aspiration villainous valentine ได้รางวัลเป็น trait Twisted Heart ซึ่งต่อไปนี้ระยะเวลาที่ฟ้าเกิด moodlet เศร้าหรืออับอายจะลดลงนะคะ
Wow.
แต่ยังมีภารกิจที่ฟ้าจะต้องทำให้สำเร็จอีกอันก็คือการกลับไปเรียนมหาลัยให้จบ เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะ ป้าเพนต้องถัก knitting ขายส่งฟ้าเรียนมาตลอด แต่ฟ้าก็สอบตกตลอดเช่นกัน ตอนนี้มีเงินเก็บอยู่ 7,000 กว่าจากการทำงานแล้วก็ขอยืมผู้ชายหลายคนนะคะ ถึงเวลาที่ฟ้าจะกลับไปเรียนอย่างเดียวโดยไม่ต้องทำงานอีกแล้ว และก็ไม่ต้องหลอกผู้ชายให้มาจ่ายค่าเทอมด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยน aspiration ให้ฟ้ากลับตัวกลับใจไปตั้งใจเรียนดีกว่าค่ะ เลือกเป็น knowledge academic รักไม่ยุ่งมุ่งแต่เรียนไปเลย กลับมาใส่ชุดนักศึกษาในวัยผู้ใหญ่กันอีกครั้ง แต่ไม่มีใครแก่เกินเรียนหรอกใช่ไหมคะ ถ้ามุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปทำสิ่งดีๆ ไม่ก่อความเดือดร้อนให้คนอื่นอีก ก็ไม่มีคำว่าสายเกินไปหรอกค่ะ What goes round comes round ใครทำอะไรไว้ก็จะได้แบบนั้นละค่ะ เหมือนที่ตอนนี้ฟ้าก็มีศัตรูอยู่เต็มเมืองซิมไปหมดนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบ ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการกดไลค์คือกำลังใจของคนทำช่องจริงๆค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ
PARICAST เด็กๆ